สวัสดีครับผม ยูทูป นอนนา Channel ครับผม สิพามาเบิงนี่ครับไซเอียนครับเบิงครับไซไวครับ ดูครับ ไซไวมือว่านนี่ครับพี่น้อง ติดแล้วครับนี่ครับดูครับดูมันลงไปครับนี่ครับนี่ครับรูปลาไหลครับผม ดูครับนี่เสือกลงไปเดี๋ยว เออหมดกัด ดูครับผมติดต้นใหญ่ต้นใหญ่พี่น้อง ผมครับผมเปลวมันครับพี่น้อง อึ๊บ ดูครับมันดึงไปครับพี่น้อง อ๋อ นู่น เอามาแล้วครับ อึ๊บ เหยื่อนี่เป็นเหยื่อใส่ใส่ ไอ้หมู หมูหมักครับใส่ไข่ครับ ดูครับเออขึ้นมาแล้วครับนี่นี่ขึ้นมาแล้วครับน้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ นี่ นี่ครับผม นี่ครับผม บ่อใหญ่ปันไดครับ หนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะหาดูใส่อีกครับผมหมาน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  สภาพ สระน้ำที่แห้งนะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับผมตัวหนึ่งครับ แจ๋ว